ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรวะ เสียงคนพูดอ่ะ เออ มังนะอกสั่น <laughs> สะเทือนสะเทือน สะเทือนหัวใจ เปี้ยง มาครบอะ ทุกแบบทุกกระบอก กูได้ยินเสียงใครมันบ่นงึมงำงึมงำวะไอ้เหี้ย ฝั่งตรงข้ามแน่เลยเหี้ยบั๊กอะ กูว่าฝั่งตรงข้ามบั๊กเว้ยเหมือนตอนเล่น2-2วันนั้นอะ ฉันแล้วก็จะมึงไง ไม่ครบอันนี้ลูกโม่โป้ง เจิดเจิดเจิดแล้วเว้ย ร้อนจี้ร้อนจี้ เจ็บจัดอะ เป็นไรโทษโทษโทษซะเลย เหมือนกู ไม่เป็นไรเหี้ยอะไรมึง หล่อนนี่ไอ้เหี้ยเป็นไรคนที่ไม่ดีไง ไอ้เหี้ยอะไรวะ สมองกลับแล้วก็โดนยิงเยอะจัด ทั้งเปี้ยงทั้งโป้งทั้งปัง เฮ้ยไฟหมดแล้วนี่หว่า อะไรอะไรอะไร โอ้โหรู้ว่าเข้ากูเตรียมพิมพ์แล้วอะไรเงี้ย กู enter แล้วอะไรเงี้ย เรากรอกตัวอักษรอย่างเดียวโอ้ยตัวไหลเพื่อน สวนไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยตัวเองโดนทำให้กู นี่ไงจะลูกพาร์ทกู เปียะ เข้าที่หัว รอบนี้ไม่ยิงรอบนี้กูตบเลยสัส คนไหนก็ต่างชาติไปที่มันพิมพ์แปลภาษาไทยกูเนี่ย ไอ้ที่มันพิมพ์อะนะ ไอ้เหี้ยตัวไหนพิมพ์วะ ไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกงยืดเสื้อยืดอะนะเสื้อห้องเกงอะ โอ้ยเกือบแล้วมึง นี่อะไรสัตว์ <laughs> ยัง เออ โดนตอกโดนตอกเข้ามาอีกหนึ่ง แต่กูยังไม่ได้ด่าเก็บไว้ก่อน กูเก็บไว้ก่อน กูจับตายไอ้เหี้ย เอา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  กูจับตายกูจับตาย ว้า